กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบเพาะกับน้องนัดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย เฮาก็กำลังสิกะเกียมเมื่อเนาะตอนนี้เนาะมากับน้องขอสองคน มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยยายเพิ่นเอาสิ แต่งของให้ว่าซั่น มีหยังพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ว่าสิมาเอาของเนาะแต่ว่าเพิ่นให้เฮาก็เอาเนาะ ของฝากของต้อน
เอาใส่เด้อลูกเด้อ ใส่เด้อ
น้องบิวเฮ็ดหยัง
ป้าคอค่ะป้าใส่
อืม เสียปลาให้แม่สนี ป้าเพิ่นได้ไปหา
ขอเขา
อืม น้องบิวกำลังสิเอาปลาให้พี่น้องเอ้ย อุ้ยปลาปลาโคน้อยปลาเค็ง น้องบิวกำลังจะเอาหายตอนนี้ บ่เอาเบิดได้ร้อยเอาไว้กินน้ำ
โอ้ยอยู่พี่มันหาง่าย
น้องบิวกำลังเอาปลาหายตอนนี้ หมดตาย
ๆกับสบายดีพี่น้องสวัสดีเบอร์สุภูทุกคนด้วยพี่น้องเด้อ
บ่เอาให้แต่กบเด้อวิว
<laughs> แล้วก็ยาย
บ่เอาให้แต่กบ
อิหยังสารน่ะนะ
ป้า
ปลา
อันนั้นก็ปลาคือกันอีกอู้ยสมบัติบ้านแคมเซ่พี่น้องเอ้ย
นี่สิให้ เมื่อให้นั่น
แบบซี่เลยพี่น้อง
อื
เมื่อให้ยาย
ม โอ้ตัวนี้เพิ่นเอาออกมาแต่ตู้เย็น
แม่น
พอน้องบิวไปหาบ่
แม่นพอน้องวิวไปหาเมื่อคืน้นี่
โอ เอาปลามาฝากซะนี่ก่อน
<laughs>
ซ่อนทงหน่อยเด้อลอย มีซ่อนบ่ ใส่ทางหน้าเนาะ
ป้าปากมันผักกะสลัดพร้อม
อืม <laughs>
ผักพร้อมเด้อ
หลายอย่างหลายอันพี่น้องเลยส่วนหลายก็มีแต่ของหา
สบายดีพี่น้อง
แม่น
ของหาเอง <laughs> จากธรรมชาติแหละ
แม่นมีแต่ของหาเอง
แม่นผักกับของคนปลูกเองเลย
เอ อ
มัน บ่อันนั้น
มาให้ยายละ
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่แดดเบิดมื้อเลย
บ่ยังมากมายหรอกพี่น้องเอ้ย แต่ที่ชื่อก็คือพี่น้อง
แม่น
ก็เลยหาเอาของหาได้นี่แหละฝากเพิ่น
มีแต่ของหาได้ก็ดีคือกันเนาะ
เล็กๆน้อยๆ แต่พักกันแย่งนี่เขาบ่ใหายเด้พี่น้องเอ้ย
ก็ดีคือกันของธรรมชาติ
<laughs> พักกันแย่งเขาบ่ใหายอยู่พุ่นมันบ่อึด
บ่พักกันแยงเฮาก็เฮาก็บ่เอาคือกันบ้านเฮาก็หลาย <laughs>
<laughs>
เอาให้ก็บ่เอาบ้านเฮาก็หลายบ่อึด พักขะแยงนะ มันสินักโลดเฮาหน้าคันเอาเมื่อก็ได้ <laughs>
ผักสลัด
โอ
ปล้า
ผักสลัดแหละกับปลาน้องเบียวไปยืนดูเอ
ปลาคอปลา ปลาคอปลาปาก
อ อืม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 ขอบใจขอบใจหลายๆ
ไว้ยาย
ขอบใจหลายๆผักขอบใจอัน พอน้องบิวนำเด้อ สบายดีพี่น้องเด้อ
มีปลาปากผัก
ของฝากพี่น้องเอ้ย
ปลาคอพอน้องบิวไปหา
แล้วไปหาเอาอะไรนี่นะ
แน่มึงกล้องนะ
เพิ่นไปเยืองเยืองงมเอาอยู่ในไหนาน้ำบก
เออ อืมไปงมเอาน้ำบก
แม่น
ไปเยือง
เป็นเนื้อเอากลางคืน
มีแต่พอดีป่นเลยโตมันน่ะ
อ่า
ไปแกง
อ้อมก็ได้
ผักสลัดบ่โอ้ผักสลัดก็งามอะไรพี่น้อง
อ้อมหรือแกง
มีแต่ไม้ใหญ่ๆอุ้ยสวยอยู่
มีแต่ใบงามๆ
พอดีพอดีห่อ
เนาะ
อ่า
นั่น
พอดีพันกับพุ่นเลยได้นี่
ให้ น้องนัดเอาเมื่อสุยายกินลาบปลาแม่พัชรัตน์อุ้ย
อืมต้อง
โอ้โอ้
ของฝากเยอะแยะเลยพี่น้องเลย
น้ำ
ทงช็อต
น้ำทงขยามันน่ะมันเหียน้ำออกมันจะบ่นะ
อืมทงน้ำผักกระสัง
อ่า
ปล่อยแล้ว
หลายอย่างอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
เต็มมือ
มาดิเธอ
ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเด้อ อันนี้สิหนึ่งข่าวป่ะนี่
แมน
อื
มันคือที่หนึ่งเขา
มน้องบิวกำลังสิหนึ่งข่าว
อืม
ป้าเฮากะเตรียมเมื่อ
หนึ่งเขา อ่าก็สิได้กลับแล้วนี่
เมื่อบ่ได้แล้วบ่มี
เอาเฮ้ยไปใส่
โอ้ย
รถ
รถ
ฟู ของฝากก็เต็มมือพี่น้องเอ้ย
ให้น้องปอนเอาไปใส่ รถ
บ่ได้ผักหอมจะได้ทางนี้
<laughs> ของฝากก็เต็มมือ
จับจับใส่เด้อสอนทุ่งใส่น้ำกันก็ได้
ผักหอมยายบ่มีบ่ผักหอม
ผักหอมนี่อยู่พุ่นอยู่พุ่นก็พอพอมีอยู่เนาะ
ผักหอมน่ะพอได้กินอยู่ แม่น
เพราะเพราะอันนั้นโตข้อยขุดเด้ถ้าแม่เพิ่นปลูกผักหอม
แม่นผักหอมมีอยู่
อืม
ไว้ถนาคันบ่ตายเอามาเพอมันมันหักกะขึ้นนะมันยังบ่หลาย
แม่นใบใบมันน่ะก็ป่งขึ้นมันกำลังมันใกล้อยากสุดแล้วคือว่าแหละ มันอันใบมันป่งขึ้นมาใหญ่หั้นนะ ใบแรกมันน่ะ
อืม
พอแห้งเห็นว่าลม
โอ้ยลมเด้อบาดนี้
โอ้ยเพื่อที่เมื่อฮอด
ค่อยค่ำลงแลงแล้วก็เป็นลมๆแหน่พี่น้องเอ้ย
คอยไปคอยมาเด้อเบา
บ่ได้นอนเฮือนตัวเองน่ะ
อือ
สามมื้อ
อ
ไปนอืนเผายามแม่นอกแก้มบุ่ม
ม
เดี๋ยวนี้กินกิน
อืออือ
ไปอั่น ไปตอนกลางคืนเมื่อคืนก็ไปแปดโมงสองทุ่ม
อือ อืม โอ้ยเราก็บ่อยากให้ไปกลางค่ำกลางคืนแหล้วพี่น้องเอ้ย
ไปกับพ่อใหญ่จ่อยแล้วเร่งรถไว้ได้
อืม อืม
แล้ว
แบบมัน
ไปดอก
แซงรถ
อันตรายคือว่าแหละ
แซงรถพ่วงบนค่อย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 แล้วก็บ่หยุดเลยเนาะแล้วก็มันจะแซงโอ้ยตายเลยมาแล้วก็มาเว้ากันกับสนีบอกเพิ่น
<chuckles> อือ
เพิ่นก็ค่อยไปได้เมื่อคืน
อืมโอ๊ยบ่บ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ย
ค่อยก็ค่อยโพดได้ก็จะเอาไปไว้ในทางมันดีแล้วก็เลยว่าเมื่อคืน
<chuckles> บ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็เลยว่าไม่ใช่บอกว่าย่านเพิ่นน่ะเออย่านก็ทางมันดีก็ไปไว้แน่วะ
อืม <chuckles> พ่อใหญ่จ้อยพ่อใหญ่จ้อยกับบ่าวต่ายนี่ว่าสูสีพี่น้องเอ้ยก็ <chuckles> ฝีมือ <chuckles> ไปกับบ่าวต่ายเลาเลาบอกว่าเออขับไวไปสิไคแหน่มันจั่งฮอดไวแหน่มันว่า
พอให้จอย พอใจจอยแล้วก็ไว้รุ่น
เพิ่นเร่งรถนี
อืม่
โอ
คันขี่ช้าน่ะบ่ได้ใจเด้อพี่น้องเอ้ย
้ รถทางนี้มันเร่งจำได้แต่แปดสิบ
แม่น
เพิ่นน่ะอะโก้ยเพิ่นน่ะรถมึงได้แต่แป้ดสิบหนึ่งเพิ่นน่ะ
หลายมือแล วหาหนูหาหยังได้แล้วว่าตายจะสิลงไปยามพ่อใหญ่จอยโอ้ได้ของผากไปต้อนพ่อใหญ่จอยก็แล้ว
<laughs> ของฝากก็บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้องเอ้ยของหาตามป่าตามดงตามธรรมชาตินี่แหละ คันสิซื้อก็บ่มีเงินดอกพี่น้องเอ้ย
ปลากระโตซับนี่ปลาก็มี
อืม
อันซื้อก็เงินบ่หลายเนาะ
แม่นเราก็เอาของที่เราหาได้นี่แหละเป็น
แม่น
ปลาแดกได้จะพูกเลยปีนี้
มันเป็นอิหยังหั้นแหละ
ปลาแดกค่ะโอ้ยยังบ่ได้ไปตึกนะบกก่อน
แม่นจักหน่อย
ในนี่เด้ในนี่บกแห้งแล้วบ่
บกแห้งแต่หนาวตึก
มันลมมันลม
แม่แม่มันหนาว
ไปตึกว่านนี่ก็ได้ปลาเค็งได้หลาย
มันลม จักหน่อยอากาศร้อนผู้เพิ่นไปตึกโอ้ยได้แท้
จะหน่อยอันที่ให้บ่ตายไปจงให้กินดอกน้ำไผ่ละนาดบกสิไปตึกกับพ่อใหญ่ลานมีแต่
หลาย
แม่เลย
ปลากระแยงปลาโคด
แบบว่าอากาศหนาวแบบนี้เราลงน้ำบ่หึงในละหนาวเลยเราสั่น
โอ้ย บ่
เมื่อคืนนี่ก็นั่ง
บ่ตายไปตึกแหนี่ก็ได้หลายอยู่ดอกเฮ็ดปลาแดก
นั่งเพียอยู่เบิดมื้อเลย เมื่อคืนกินข้าวก็ไปว่าเมื่อย
บ่ตายไปตึกแหหากเอามาก็บ่อยากได้บ่ตายก็ไปแก่ใส่รถไถ
มื้อละสองกระติก
อืม
สองกระติก
ปลาลายเนาะ
ได้
เออ
โอ้ยมันถึกมันถึกบาทหนึ่งนี่นี่นี่พี่น้องเขาสิให้เบิ่งคันว่าถึกบาทมันนี่คุนี่พอดีเต็มนี่คุเบอร์สิบห้าเต็มเลย
ปลาน่ะ
แม่น
ถึกมองน่ะ
ถึกแห
ถึกแห่น่ะ
แม่นแหสิบสองศอก
คนลงอุ้มเอาอุ้มเอาขึ้นมา
แหก็แหใหญ่พี่น้องเอ้ยแหสิบสองศอกผู้ใด <laughs> หน้าบ่าวตายหว่านบ่ได้เลยเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บแขนเพิ่นว่ามีแต่บ่าวตายเป็นคนหว่านยืนหว่านอยู่ในเรือ
มีแต่ปลาอันตัวใหญ่ได้สามสองนิ้วสามนิ้วปลาคุมปลาบอกปลาปลาคดปลาขะแยงมีเบิดปลาเชื่อม
แม่นเพราะว่าแหเราก็แหถี่
ปลาที่มันมีเหงี่ยงที่หายใจจื้นกินลองเบิ่งยายจื้นเพิ่นคือที่บ่ได้กินดุปลาอันคดตัวมีเหงี่ยง
ปลาส่ำนิ้วมือนี่คือว่าอยู่โลดแห
บ่ค่อยได้กินทางบ้านนะปลามันบ่ค่อยมีนอกจากปลาปล่อยเฮาเลี้ยง
ปลาเลี้ยงเนาะ
แม่น
แม่นแหละ
พอน้องบิวกันยังว่าโอ้ยว่ะขึ้นฮอดพ่อใหญ่จอยเด้ขึ้นฮอดแม่ใหญ่จื้นเด้ได้ปลามาคืน
ให้พอน้องบิวลืมบอกเพิ่นเนาะเฮ็ดไว้ๆเด้อพาเมื่อ
อืม
<laughs>
<laughs>
เล็กอยู่
คิดฮอดทีมงานสร้างแหละ
เล็กอยู่เล็กมืออยู่
อืม
อันพอน้องเดือนกับเมียว่าโอ้ยพอน้องเดือนเชิญตัดจะเด้อผมหัดไปบ้านน้องนัดไอ้คนว่าผมก็ยาวชาวว่าที่ชังชาวว่าผู้อันกระเทยเมีย
ทีมงานเราก็พากันเร่งทำอยู่พี่น้องเอ้ย
พอน้องเดือนว่าเออเออว่าสิตัดดอกว่า
ก็อีกบ่นานดอกพี่น้องเพราะว่าพากันเร่งเฮ็ดอยู่เพราะว่าเพิ่นก็เข้าใจว่าเพิ่นอยาก
เพิ่นก็เว้าหยอกเมียเพิ่นว่าอันจัง
เพิ่นก็อยากไปช่วยทางนั้นคือกันพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็เว้าหยอกเมียเพิ่นว่าโอ้ยว่ามีแต่สั่งมีแต่สั่งเมียก็ดีเพิ่นว่า
พู้ เพิ่นก็มาจอบมาเยี่ยมคือกันพี่น้องเอ้ยรู้จักว่าฟ้าถูกเพิ่นก็มาส่องเบิ่ง
มาแล้วเจ้านี่ได้ยินว่ามือว่าไตผ้าถือกะมาส่องเบิ่งเป็นได้ตายเพิ่นว่าพอน้องเดือนสิไปหว่านเขา
อืม <laughs>
อ่า
หว่านหน้าต่อซุมเฮาลงไปให้เด้หน้าให้ยาวๆให้ต่อตัวลงไปโอ้ยพอน้องเดือนก็ดีอยู่ได้ได้อาศัยเพิ่นนั่นแหละ
อืม
เจ็บไข้ก็โอ้ยหาหาเกได้ขับรถบ่เป็นเป็นแต่ขี่
เพิ่นขับรถจักรบ่ได้เป็น
เอารถไทยเอารถจักรนะ
แม่นรถไถขับเป็น
ขนาด ขนาดขี่รถถีบยังให้เขาตำจนแขวหนาอ๋อพอนังเด้อ
แข้วจนหัก
เห็นว่าสิ
เออเห็นว่าแขวทางหน้าเพิ่นนะดำๆมา
แข้วหักคือบ่าวต้านนั่นแหละ
ขี่รถถีบเนี่ยนะ
เพิ่นขี่รถถีบไปว่ารถจักรเขามาตำว่าแขวหัก
แม่
เขาไปเฉยไปจังจุ้งรถถีบไปอยู่
<laughs>
เขาหายเพิ่นทำเฮ็ดได้ว่าขี่รถถีบมาตำหมู่แทนว่าเขาเอา
อืม <laughs> เพิ่น เพิ่นบ่ได้ขี่ซ้ำเพิ่นจูงไปเขาเจ้ามาตำเพิ่น
เขาเอารถจักรมาตำว่าเขาหายเพิ่นว่าขี่รถถีบมาตำหมู่พอน้องเดือน
<laughs> อืม
บ่ได้เถียงเขาได้จึงว่าเพิ่นย่านเขาติ
อ่า
อืม
โอ้ย
ขี่รถจักรบ่เป็นแล้วน่ะ
แม่น
แมนขับบ่เป็น
โอ้
บ่ได้ขับน้ำหมู่จักเทื่อได้เพิ่นบ่เคยได้เพิ่นก็บ่เลยบ่ได้ขับ แม้แต่ขี่รถถีบ
ก่อน ก่อนสิเมือก็ได้มาลมกันอีกพี่น้องเอ้ย ให้ของฝากกันอีก อือ เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควรนะพี่น้อง ก็สิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตายเด้อพี่น้อง โอ๊ย บ่แม่นเด้อเนาะ โอ๊ย เจ้าของช่องเพิ่นแนมมาเบิ่งปั๊บโลด <laughs> ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง
สบายดีสบายดีีสบายดีพี่น้อง
สบายด
สิได้เมื่อได้บัด
น้องนัดเพิ่นก็สิได้เมือเด้อพี่น้องเอ้ย
คำเมื่อดีคอยเด้อเมื่อหาเบาขอดบอครับ
ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็เป็นครึ้มๆ
บ่แม่นสิครับวิ่งคือวัยรุ่นเลย
แม่น
อืม พี่น้องเอ้ย
เด้อ
ไปก่อน
<laughs>
วัยรุ่นครับวัยรุ่นครับต้องไวๆแน่
พี่น้อง <laughs>
น้องนัดกูอยู่น้ำรักกันจะดี
เต้นอยู่ดองๆอยู่ทางหลัง
อืม <laughs>
จนจนท่วงรถเจ้าของแบบโชคมันตายแล้วมันจะขอมันคือเต้นแห้งจ้ะ
ของมันคงหลาย
ไปก่อนพี่น้อง